กดมิวไม่ได้ด้วย ต้องวัดว่ะตัวท้ายมือนี่
กูไม่เห็น
น่าอยู่ริมวงแถวเนี้ย
อยู่หลังเนี้ย
วัดเลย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  เจ็บมากลากเลย เจ็บอีกโกรธเจ็บแบบ เจ็บแบบคอดแบบพักคอด รอให้ชี้ห้องน้ำก่อน
โดนแฟนโดนแฟน
พี่เดิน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 แต่ต้องจูบไว้พี่เดิน คุณจะลากอยู่ตรงนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้หันขวาไปเจอมาอีก โอ้โหมันจะลาก
ชิด อยู่
ตัวไก่น็อกหนึ่ง
มา เอา นี่แต่เสียงยิงสกา
หมด
เหมือนมันยิงแตกอะ
แล้วมันยิงขึ้น ฝั่งซ้าย
เจ็บแล้วไอ้โต้ สวย
ข้างมา
เฮ้ยข้างบนอีกตัวนึงตรงหน้าที่เดิมอะ
บนเฮ้ยมันขึ้นข้างบน
ข้างบน
บนน็อกหนึ่ง
บนน็อกสอง มันอยู่ฝั่งหลังบ้านขึ้นแล้ว หมด สัตว์ทำทรงยิงเละรวยสัตว์ยิงไม่โดน
บอกใครไม่บอกเขาให้
โดนทับ
นี่
ตายแล้วจอด
พี่ลงมาชั้นหนึ่ง
พี่เห็นมันนะพี่เห็นมัน
หมดตี้ไปดิ
เออ